ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะฮะ อยู่ กับช่องวิโรจน์ทรัพย์เจริญนะครับ ปีนี้มาเกี่ยวข้าวที่ มหาสารคามนะฮะ เกี่ยวข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพันเตี้ยฮะ มีทั้งข้าวทั้งหญ้า ปีนี้ก็ หากินไกลบ้านหน่อยนะ แถวบ้านน้ำท่วมหมดเลย แปลงนี้ก็สามไร่ครับแปลงนี้ ตอนเย็นๆครับตอนนี้เวลาห้าโมงกว่าฮะ มาเกี่ยวที่สารคามได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะฮะ เกี่ยวเข้าดอ บางวันก็ยี่สิบไร่บางวันก็สิบกว่าไร่ฮะ ข้าว มะลิยังไม่เหลืองครับยังไม่สุก ปลาไซหากินไกลนะเดี๋ยวโอ้ยปลาไซ นอน <laughs> มือกายหน้าผากเลย หมดแรงหรือเปล่าเนี่ย มีเรื่องเห็นอยู่จะว่าจากไหนเนาะเห็นนางนอนเนี่ย ติดถนนใหญ่นะครับ มหาสารคามมุ่งหน้าไป นะขอนแก่น ไปบรบือ ปีนี้หากินนอกบ้านครับ แถวนี้จะ วิ่งเร็วไม่ได้ครับ ดินแห้ง ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆครับ
เว้าไปน้ำเว้าไปน้ำ
ตรงไหนดินมันนิ่มก็
โอ้ยอิหยังวะ
ค่อยวิ่งฮะ
เว้าไปน้ำ
ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แล้วก่อนนะฮะ